สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้งสี่สายที่จะทำให้คุณผู้ชมกินดีอยู่ดีชีวิตดีและจิตใจดีค่ะกับดิฉันบีมวรานิจิราโรจเจริญนะคะเรามีนัดกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็น บี ที Central ช่อง สิบเอ็ด และ ดร ทีวีช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะมาที่ช่วงแรกของเราดีกว่านะคะสำหรับเปิดตู้เย็นค่ะเป็นประจำเลยวันพฤหัสแบบนี้นะคะเราจะมีเรื่องราวเมนูอาหารที่ต้องระมัดระวังมาฝากกันค่ะสำหรับวันนี้จะมาพูดถึงส้มตำเพราะว่าเป็นเมนูโปรดของทุกๆคนใช่ไหมล่ะคะแล้วก็เป็นเมนูโปรดสำหรับสาวๆที่อยากจะลดน้ำหนักด้วยเพราะว่าส้มตำเนี่ยนะคะก็จะเป็นเมนูอาหารที่มีพลังงานที่ต่ำนะคะแล้วก็ให้ไฟเบอร์ที่ค่อนข้างสูงด้วยกากใยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมักจะเป็นเมนูอาหารที่สาวๆมักจะเลือกใช้เวลาที่อยากจะควบคุมน้ำหนักหรือว่าลดน้ำหนักนั่นเองค่ะแต่ว่าส้มตำเนี่ยเป็นอาหารที่จะต้องระมัดระวังเช่นกันนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่จะต้องเข้ามาควบคุมเลยเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการประกอบอาหารกลายเป็นเมนูส้มตำเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีที่อาจจะทำให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของเราด้วยวันนี้ก็เลยนำมาฝากกันนะคะสำหรับสกู๊ปส้มตำมาดูสิว่าอาหารเมนูที่เป็นเมนูโปรดของหลายๆคนเนี่ยจะมีอะไรที่ต้องระมัดระวังกันบ้างค่ะ
ช่วงเปิดตู้เย็น เมนูโปรดอย่างส้มตำเป็นอาหารที่สาวๆส่วนใหญ่ใช้เป็นเมนูลดความอ้วนตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะว่าเป็นอาหารที่มีไขมันน้อยและให้พลังงานที่ต่ำ มีใยอาหารค่อนข้างสูง ส้มตำหนึ่งจานจะมีส่วนผสมของผักที่เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลากหลายอย่าง ถึงแม้ว่าส้มตำจะมีรสชาติที่จัดจ้าน ทั้งเปรี้ยว เผ็ด เค็ม และมีรสหวานนิดหน่อย ซึ่งก็ถือว่าอร่อยถูกปากคนไทยแทบทุกคนเลยละค่ะ แต่เมื่อถามถึงความสะอาดถูกหลักอนามัยแล้วนั้น เมนูส้มตำก็เป็นหนึ่งในอาหารที่อยู่ในข่ายที่ต้องควบคุมดูแลด้วยเหมือนกัน แต่จะมีอะไรที่ต้องระมัดระวังในเมนูส้มตำกันบ้าง ไปหาคำตอบจากนักวิชาการโภชนาการกันเลยค่ะ
สำหรับเมนูส้มตำก็ถือว่าจริงๆเป็น signature ของประเทศไทยนะคะว่าถ้าต่างชาติมาก็มักจะนึกถึงส้มตำนะคะ ส้มตำเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีหลายเวอร์ชันเนาะเดี๋ยวนี้มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะตำไทยตำปูปลาร้านะคะหรือว่าจะเป็นมีตำข้าวโพดหรือว่าจะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะมีการเอาของสดๆเนี่ยเอามาใส่ในเมนูส้มตำค่อนข้างเยอะแล้วก็มีพวกหน่อไม้ดองต่างๆซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรา รับประทานโดยไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยต่อสุขภาพเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของภาวะท้องร่วงท้องเสียได้ง่ายนะคะแล้วก็ในเรื่องของส่วนประกอบบางอย่างที่มันอันตรายต่อสุขภาพถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกดีๆเนี่ยแทนที่จะดีต่อสุขภาพเนี่ยก็อาจจะทำอันตรายต่อสุขภาพได้ค่ะ ค่ะประโยชน์ของส้มตำนะคะก็ถ้าให้นึกถึงเลยสาวๆก็มักจะคิดเป็นเมนูแรกๆถ้าเวลาที่เราอยากจะลดน้ำหนักนะคะเพราะว่าเนื่องจากส้มตำเนี่ยมันไม่ได้ใส่อะไรที่เป็นไขมันลงไปนอกจากเราไปกินตำไทยที่ใส่ถั่วลิสงก็อาจจะมีไขมันอยู่หรือว่าอาจจะปรุงรสชาติที่มันจะมีความหวานก็อาจจะมีพลังงานค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดเราปรุงโดยคำนึงว่าเราจะไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะหรือว่าไม่ได้กินถั่วลิสงมากเกินไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยส้มตำก็จะเป็นแหล่งที่ดีของใยอาหารเลยนะคะซึ่งเป็นใยอาหารเนี่ยก็จะช่วยในการในเรื่องระบบขับถ่ายแน่นอนนะคะแล้วก็ในเรื่องของพลังงานเนื่องจากพลังงานไม่ได้สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถจะเป็นหนึ่งในเมนูที่เราอยากจะเอามากินคู่กับเมนูโปรตีนอื่นๆที่จะช่วยควบคุมน้ำหนักได้นะคะแล้วก็อย่างที่สามเนื่องจากอุดมไปด้วยผักผลไม้หรือในตัวของสารสำคัญต่างๆที่เราจะได้ในตัวของผักเนี่ยอย่างเช่นพวกโพลีฟีนอลฟลาโวนอยด์อะไรต่างๆรวมถึงแน่นอนว่าผักเนี่ยถ้าในกลุ่มของอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยก็มักจะนึกถึงในพวกแมกนีเซียมโพแทสเซียมซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยในการควบคุมในเรื่องของความดันโลหิตได้แล้วก็จะช่วยในการชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบที่มีประโยชน์ต่างๆของส้มตำก็ถือว่าเป็นเมนูสุขภาพได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราต้องดูองค์ประกอบในเรื่องของการปรุงรสชาติให้ดีแล้วก็วัตถุดิบที่ไม่ไม่เป็นอะไรต่อสุขภาพค่ะ สำหรับส้มตำก็นอกจากประโยชน์ที่อย่างบอกว่ามันควบคุมพลังงานได้มีใยอาหารสูงมีวิตามินแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพแล้วเนี่ยแต่อันตรายก็มา ไม่ไม่แพ้กันเลยนะคะเพราะว่า ส้มตำเนี่ยก็จะปรุงด้วยรสจัดนะคะซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราเป็นแถบว่าเป็นซื้อจากชาวอีสานเนาะเขาก็จะปรุงมีการใส่ผงชูรสลงไปแล้วอาจจะถ้าเป็นเมนูส้มตำปลาร้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของโซเดียมที่ค่อนข้างเยอะซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวโซเดียมเนี่ยถ้าเราได้รับมากเกินไปทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วเนาะเขารสเค็มจัดพวกโซเดียมจะทำให้หัวใจทำงานหนักมากขึ้นเร่งให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นหรือว่าถ้าใครที่มีปัญหาสุขภาพอยู่แล้วที่มีภาวะบวมน้ำหรือภาวะที่จำเป็นจะต้องจำกัดโซเดียมหรือไตเสื่อมอยู่แล้วเนี่ยก็ยิ่งจำเป็นจะต้องหลีกเลี่ยงเลยเพราะว่าโซเดียมเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่จะส่งผลต่อทั้งความดันโลหิตไตแล้วก็หัวใจนะคะอย่างที่สองถ้าเกิดใครที่เลือกซื้อส้มตำที่มีองค์ประกอบของวัตถุดิบที่ไม่ค่อยผ่านความร้อนในเรื่องของอย่างเช่น กุ้งนะคะก็จะเป็นกุ้งสดๆพวกนี้ซึ่งหรือว่าปูปูม้าที่สดๆอ่าหรือว่าจะเป็นปูนาก็ตามพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของวัตถุดิบที่อุดมไปด้วยเขาเรียกว่าจุลินทรีย์ก่อโรคมีทั้งพยาธิด้วยนะคะแล้วก็ตัวปลาร้าเนี่ยแม้ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่าปลาร้าก็ผ่านการหมักมันเลยสองเดือนไปแล้วจุลินทรีย์ที่มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพก็ไม่น่ามีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นความนิยมของการรับประทานปลาร้าเนาะมันอาจจะไม่ได้หมักจนถึงสองเดือนหรือผักหมักถึงสองเดือนแต่พอใกล้พองเนี่ยก็เอาปลาเนี่ยเข้าไปเติมซึ่งสิ่งที่เติมเข้าไปมันทำให้จริงๆแล้วมันยังไม่ถึงอายุการที่จะเอามากินได้อาจจะไม่ถึงสองเดือนทำให้จุลินทรีย์ที่คิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะมีแล้วมันก็อาจจะมีได้นะคะฉะนั้นเนี่ย อันตรายอันที่สองก็คือในเรื่องของจุลินทรีย์ก่อโรคและก็พวกพยาธิต่างๆนะคะแล้วก็อันที่สามก็คือความสะอาดนะคะเพราะว่าเนื่องจากทุกอย่างเนี่ยแทบจะเป็นของสดหมดผักผักสดพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เลือกและล้างให้ดีเนี่ยโอกาสจะได้รับสารเคมีที่จะตกค้างมากับผักเนี่ยก็จะมีสูงเหมือนกันค่ะ อันตรายที่มาจากส้มตำอีกประการหนึ่งก็คือสีผสมอาหารที่มาจากที่มาใส่ในตัวของกุ้งแห้งเพราะว่าตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจริงๆแล้วพวกวัตถุเจือปนในอาหารเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์แปรรูปหรือเนื้อสัตว์ที่แห้งอย่างเช่นกุ้งแห้งปลาแห้งพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้ใส่ในพวก สีผสมอาหารซึ่งจากผลการสำรวจพบว่าเก็บตัวอย่างสุ่มเนี่ยพบว่าบางตลาดเนี่ยมีการ ใช้สีผสมอาหารเนี่ยผสมในกุ้งแห้งทำให้กุ้งแห้งเนี่ยมีสีที่แดงผิดปกติซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ถ้าเกิดร้านไหนเนี่ยใช้กุ้งแห้งที่สีดูผิดจากธรรมชาติก็ควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่าสีอะไรที่มันได้รับมากเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอาจจะเป็นโลหะหนักที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ค่ะ ส้มตำปูนะคะหลายๆคนเนี่ยก็ ก็จะอดไม่ได้ที่จะเอาปูมารับประทานนะคะก็จะดูว่าให้จนมันหมดรสชาติซึ่งจริงๆแล้วถ้า ปูเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ผ่านความร้อนเนี่ยโอกาสที่จะมีพยาธิที่เป็นอันตรายอันตรายสุขภาพก็จะมีสูงก็จะมีในเรื่องของส่งตรวจตัวอย่างนะคะในเรื่องของปูนานะคะพบว่ามันจะมีพยาธิพยาธิใบไม้ในปอดนะคะที่อยู่ในปูแล้วก็จะมีในตัวของ พยาธิตัวจี๊ดนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะ พยาธิใบไม้ในปอดเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เรามีอาการข้างเคียงในเรื่องของอาจจะใครที่กินแบบนี้เป็นประจำเนี่ยมันก็จะมีอาการในเรื่องของ ไอไอเรื้อรังและไอเป็นเลือดนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะได้รับพวก สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆเนี่ยที่มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพซึ่งถ้าจะจะให้แนะนำเนี่ยแนะนำว่าให้เอาปูไปต้มก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเอามารับประทานหรือถ้าทางที่ดีเนี่ยเอาใส่แค่มันประกอบอาหารเท่านั้นแหละไม่ควรจะไปดูดหรือไปกินเนื้อของมันนะคะแม้ว่าจะต้มแล้วก็ตามค่ะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าความร้อนเนี่ยมันจะทำลายพวกพยาธิต่างๆให้ตายได้หรือเปล่านะคะ สำหรับปลาร้าสุกหรือแบบดิบเนี่ยถ้าถามตามเซนส์ของเราเนี่ยแบบสุกก็น่าจะดีกว่านะคะแต่ว่าแบบสุกเนี่ยก็อาจจะอย่าหลงลืมไปว่าปลาร้าเนี่ยก็จะเป็นแหล่งของโซเดียมนะคะซึ่งตัวโซเดียมเนี่ยไม่ว่าจะสุกจะดิบเนี่ยมันก็ยังอยู่เท่าเดิมนะคะไม่ว่าอาจจะมีการลดลงไปบ้างแต่ก็ไม่ได้ลดลงเยอะซึ่งตรงนี้เนี่ย จะสุกจะดิบยังต้องคำนึงถึงปริมาณการรับประทานในเรื่องโซเดียมไม่ให้มากเกินไปอย่างที่สองถามว่าสุกกับดิบมันดีดีกว่ากันตรงไหนมันดีกว่ากันแน่นอนก็คือถ้าแบบสุกเนี่ยพวกจุลินทรีย์ที่มันเจริญเติบโตในช่วงการหมักที่มันไม่ได้ระยะเวลาเนี่ยความร้อนก็จะช่วยฆ่าในเรื่องของจุลินทรีย์ต่างๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยรับประทานแบบสุกจะดีกว่าแบบดิบแล้วก็รับประทานในปริมาณที่พอเหมาะก็จะลดในเรื่องของการได้รับโซเดียมมากเกินไปได้ค่ะ สำหรับส้มตำนะคะส้มตำก็ถือว่าเป็นเมนูสุขภาพนะคะเพราะว่าอุดมไปด้วยใยอาหารนะคะแล้วก็มีพวกสารที่วิตามินแร่ธาตุที่มีประโยชน์แมกนีเซียมโพแทสเซียมแล้วก็วิตามินจากผักผลไม้ต่างๆซึ่งตรงนี้ถามว่ามันถ้าเกิดเราเลือกในเรื่องขององค์ประกอบของวัตถุดิบที่ไม่ได้ปนเปื้อนพวกจุลินทรีย์เราไม่ได้กินแบบพวกอะไรดิบๆเข้ามาในเรื่องของเนื้อสัตว์ดิบๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีองค์ประกอบของโซเดียมที่มันค่อนข้างเยอะแล้วเราก็กินแบบซดน้ำแบบนี้ก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับโซเดียมในวันนั้นๆเนี่ยเกินมากเกินไปนะคะแต่ถ้าเกิดเราเลือกว่าเราเลือกดีแล้วล่ะไม่ไม่ได้มีอันตรายต่อสุขภาพอะไรทุกอย่างเนี่ยผ่านการผ่านความร้อนหมดยกเว้นผักที่อาจจะทานดิบแต่ว่าเราก็เลือกที่มันไม่มีสารพิษปนเปื้อนเนี่ยแล้วเราเลือกกินแต่ส้มตำอย่างเดียวทั้งวันเนี่ยแน่นอนว่าสมดุลอาหารจะขาดไปเพราะว่าผักเนี่ยจะมีในพวกใยอาหารมีคาร์โบไฮเดรตเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะมีวิตามินแร่ธาตุแต่จะขาดในพวกในส่วนของโปรตีนและก็ไขมันนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกอย่างสะอาดปลอดภัยทุกวัตถุดิบดีพร้อมเนี่ยแต่เกิดเราเลือกกินแบบนี้ทั้งวันโดยหวังว่าจะลดน้ำหนักเนี่ยก็ทำให้สมดุลอาหารในวันนั้นๆเราขาดไปค่ะ สำหรับส้มตำถาดนะคะก็คงอันตรายก็ต้องอยู่ที่ signature เขาก็คือถาดนะคะก็มีการสำรวจนะคะจากทั้งกรม กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขาพบว่ามีการสุ่มตรวจนะคะตัวอย่างของใน ทั้งตัวถาดด้วยแล้วก็ตัวส้มตำที่ใส่มากระถาดนะคะก็มีการเก็บตัวอย่างเพราะว่าเนื่องจากถาดเนี่ยถ้าเกิดเรามองภาพว่าส่วนใหญ่เขาจะใส่ถาดลักษณะเป็นถาดที่เป็นสีนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีสารที่ถ้ามันมากเกินไปพวกสารโลหะหนักอย่างเช่นแคดเมียมหรือตะกั่วเนี่ยเนื่องจากมันเจอเนื่องจากส้มตำรสชาติเขาจะมีความเป็นมีความเปรี้ยวมีความเป็นกรดตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่จะเร่งทำให้มีการ หลุดลอกของสารพวกสารเคมีสารโลหะหนักแคดเมียมตะกั่วเขาก็สงสัยว่ามันจะปนเปื้อนมากับอาหารไหมเขาก็มีการสุ่มตรวจก็พบว่ามันมีการหลุดออกมาในตัวของ สารแคดเมียมนะคะแต่ว่าจะจะเจอในกลุ่มของส้มตำถาดที่ไม่ได้ผ่านการรองด้วยใบตองหรือพลาสติกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าร้านไหนเนี่ยที่ ทำส้มตำถาดโดยใส่ลงไปในถาดเลยไม่มีวัสดุอะไรรองให้มิดชิดเนี่ยพบว่ามันมีในสารแคดเมียมที่ตก ตกค้างออกมาในส้มตำแคดเมียมเนี่ยถ้าเกิดเราได้รับเนี่ยมันจะเป็นพิษยังไงแคดเมียมจะเป็นพิษต่อไตของเราแล้วก็เป็นพิษต่อกระดูกนะคะก็จะมีเขาเรียกว่าโรคอีไตอีไตมันเป็นภาวะความเป็นพิษจาก การได้รับแคดเมียมค่อนข้างเยอะนะคะตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแล้วเราจะไปกินส้มตำถาดได้ไหมก็คงจะกินได้นะคะเพียงแต่ว่าเราก็คงจะต้องเลือกเลือกร้านที่เขามีเขาเรียกว่ามีใบตองรองที่ตรงถาดแต่รองก็ต้องลองให้ทางถาดเนาะไม่ใช่ลองแค่ลองให้สวยงามนะคะหรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คงไม่ต้องเกาะกระแสส้มตำถาดก็ได้ให้เขาใส่จานมาปกติก็จะปลอดภัยต่อผู้บริโภคที่สุดค่ะ ส้มตำก็ต้องนิยามหลายรูปแบบเนาะบางคนเนี่ยกินส้มตำในรูปแบบของส้มตำไทย ส้มตำไทยก็คือส้มตำไทยที่มันมีใส่ถั่วและมีความหวานตรงนี้มีโอกาสที่จะอ้วนได้เหมือนกันเพราะว่าถั่วเนี่ย เราถือว่าเป็นกลุ่มของไขมันถ้าเกิดเราบอกว่ากินส้มตำไทยแล้วเราใส่ถั่วที่ค่อนข้างเยอะเนี่ยก็โอกาสที่เราจะได้รับพลังงานจากถั่วที่มากเกินไปได้เพราะว่าถั่วสิบเม็ดเนี่ยก็จะให้พลังงานประมาณสี่สิบห้ากิโลแคลอรี่เลยนะคะแล้วถ้าเกิดยิ่งซดน้ำเข้าไปอีกเนี่ยก็อาจจะทำให้เราได้รับปริมาณของเอ่อน้ำตาลที่มากเกินไปได้และในบางครั้งเนี่ยบางคนก็อาจจะกินส้มตำไทยที่มีใส่ข้าวโพดลงไปด้วยหรือใส่ผลไม้ลงไปด้วยซึ่งตรงนี้ก็เป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตเหมือนกันนะคะถ้าเกิดจะกินส้มตำเพื่อควบคุมควบคุมน้ำหนักนะคะก็แนะนำว่าก็เป็นส้มตำที่รสชาติไม่หวานจัดแล้วก็ไม่ควรจะรับประทานพวกถั่วลิสงนะคะก็จะเป็นพวกมะละกอพวกผักมะเขือเทศหรือว่าจะเป็นถั่วฝักยาวเน้นเป็นผักจะดีที่สุดถ้าจะควบคุมน้ำหนักแต่ว่ากินส้มตำอย่างเดียวก็คงควบคุมน้ำหนักไม่ได้เนาะมันจะต้องมีสมดุลเรื่องโปรตีนเข้ามาด้วยก็จะควบคุมน้ำหนักได้ค่ะ ค่ะสำหรับเปลือกมะนาวจริงๆเปลือกมะนาวก็เหมือนเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติเนาะจริงๆก็สามารถรับประทานได้เพียงแต่ว่าข้อควรระวังนิดนึงว่าเนื่องจากทุกอย่างมันสดหมดถ้าเกิดเป็นมะนาวที่ไม่ได้ล้างเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นมะนาวที่ผ่านสารเคมีที่ถูกฉีดมาในในการปลูกนะคะถ้าจะใส่ลงไปก็ใส่ได้ค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเราอาจจะคุ้นเคยอย่างเช่นเปลือกส้มนะคะเราก็ยังสามารถทานได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมะนาวก็ไม่ได้แตกต่างกันเพียงแต่ว่าคำนึงถึงความสะอาดจะเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าค่ะ ค่ะสำหรับอาหารดิบนะคะอาหารดิบก็คงไม่เราไม่ได้นับพวกผักดิบมันต้องดิบอยู่แล้วเนาะเพราะว่าส้มตำต้องเป็นพวกผักผักดิบอยู่แล้วแต่ที่พูดถึงก็คืออาหารทะเลที่ดิบอย่างเช่นปูม้านะคะหรือว่าเป็นกุ้งดิบๆโดยเข้าใจว่า ความเปรี้ยวเนี่ยจะฆ่าจุลินทรีย์ก่อโรคได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปูม้าหรือเป็นกุ้งดิบก็ตามเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะคะเพราะว่าพวกอาหารทะเลสดๆเนี่ยโอกาสที่จะปนเปื้อนพวก เชื้อวิบริโอเนี่ยจะมีค่อนข้างสูงเชื้อวิบริโอเนี่ยจะเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดถ้าเกิดเรามีภูมิต้านทานดีเนี่ยแล้วเราได้รับเชื้อนี้เข้าไปเนี่ยก็จะคล้ายๆอาการอาหารเป็นพิษเหมือนกันก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียท้องร่วงได้แต่ถ้าเกิดในกลุ่มผู้ป่วยที่เขามีภาวะภูมิคุ้มกันต่ำอยู่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นโรคตับร่วมด้วยเนี่ยก็จะทำเชื้อพวกนี้เนี่ยจะเข้าไปสู่กระแสเลือดติดเชื้อในกระแสเลือดจนกระทั่งอาจจะเสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะซึ่งก็มีในผู้ป่วยที่มีการได้รับการดูแลก็พบว่ามีผู้ป่วยที่มาแอดมิดด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดจากการรับประทานพวกอาหารทะเลแบบดิบๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอาหารทะเลแบบดิบๆไม่แนะนำนะคะ สำหรับผู้ป่วยนะคะ อาจจะต้องแยกเป็นหลายกรณีเหมือนกันถ้าเป็นเนื่องจากอาหารส้มตำเนี่ยก็จะมีใยอาหารสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยที่ในอยู่หรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในภาวะที่ท้องร่วงท้องเสียอยู่เนี่ยก็จะต้องจำกัดในพวกอาหารที่มีใยอาหารสูงใยอาหารจากส้มตำเนี่ยก็สูงพอที่อาจจะกระตุ้นการขับถ่ายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาวะที่มีอาการท้องร่วงท้องเสียอยู่เนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะอย่างที่สองผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำนะคะหรือว่าได้รับยากดภูมิไม่ว่าผู้ป่วยที่ปลูกถ่ายอวัยวะนะคะหรือว่าผู้ป่วยที่รับยาเคมีบำบัดนะคะพวกนี้เนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยส้มตำเนี่ยจะสังเกตว่ามันเป็นวัตถุดิบมันเป็นอาหารที่มันไม่ได้ผ่านความร้อนเลยแม้ว่าเราจะเลือกดีแค่ไหนโอกาสการปนเปื้อนเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้คุณหลีกเลี่ยงนะคะหรือว่าถ้าถามว่าอยากจะรับประทานจะทำยังไงดีนะคะก็คงอาจจะต้องเลี่ยงเป็นส้มตำทอดแล้ววัตถุดิบทุกอย่างก็คงต้องผ่านความร้อนน้ำยำทุกอย่างต้องผ่านความร้อนให้หมดนะคะแล้วก็อันดับที่สามก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่อาจจะต้องจำกัดพวกโซเดียมนะคะอาจจะต้องรับประทานถ้าอยากรับประทานก็คงรับประทานได้นะคะแต่ว่าต้องใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาจจะเป็นส้อมอะไรพวกนี้เพื่อไม่ให้มีการซดน้ำลงไปหรือว่าถ้าจะรับประทานบางร้านเนี่ยแม้ว่าจะใช้ส้อมรับประทานแล้วเนี่ยตัวความเค็มมันเกาะอยู่กับเส้นก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงก็จะเป็นดีที่สุดค่ะ
ช่วงเปิดตู้เย็น
บางทีอาจจะต้องห่างๆกับส้มตำหน่อยนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ แต่ก็สามารถรับประทานได้นิดหน่อย หรือว่าลองเปลี่ยนเป็นส้มตำทอดอย่างที่อาจารย์ได้แนะนำไปก็แล้วกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมา Better to Know เรามีเรื่องราวการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินมาฝากคุณผู้ชมกัน จะเป็นอะไรติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ